สวัสดีนะครับผมพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมนะวิดีโอนี้ก็จะเป็นวิดีโอสุดท้ายสำหรับโลกของภาค Zexal นะครับผมนะ ก็อันนี้จะเป็น เอ่อเคลียร์ mission สุดท้ายนะครับผมก็คือ stage mission ยี่สิบเก้านะครับแล้วก็เราก็จะอัพขึ้น สามสิบ นะครับโดยวิดีโอคราวที่แล้วนี่เราก็ทำ mission เอาไว้บางส่วนนะครับพร้อมกับอธิบายวิธีการจัด deck นะครับว่ามีอะไรบ้างที่จะปรับอะไร ยังไงนะครับก็เคลียร์ไปแล้วนะครับผมนะวิดีโอนี้ก็จะมาอ่าเหลือทำกันอยู่นะครับผมพอดีว่าที่ผมทำอันนี้เนี่ยเป็นกิจมันจะมีกิจกรรมของชาที่ rerun เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้ mission ที่ผมเคลียร์ตั้งใจจะเคลียร์เนี่ยก็มันก็ทะลึ่งเคลียร์ออกไปอัตโนมัตินะครับผมนะ ซึ่งถ้าใครเล่นกิจกรรม Shark เอาไว้อยู่นะครับผมนะก็น่าจะทราบดีนะครับว่ามีตีแบบ Acid Damage คูณคูณ damage เป็นหลัก เอ่อหลักหมื่นนะครับผมมันก็เลยแต้มจะเอ่อก็เลยได้เร็วขึ้นมันก็ช่วยได้เยอะนะครับก็เลย อ่านะครับโดยเพราะอันเนี้ยผมจะแนะนำนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับผู้เล่นนะครับผมที่แบบว่าไปเจอ stage mission ที่แบบเน้นเอ่อ battle damage ที่เยอะๆแล้วมาเจอกิจกรรมที่แบบว่าใช้ battle damage หนักๆอะไรพวกเนี้ย มันนับรวมนะครับผมนะมันนับรวมนะอย่าง เอ่อเดี๋ยวอันเนี้ย เดี๋ยวก็มีไอกามิกลับมานะครับผมไอกามิกลับมาให้เรากระทืบเล่นนะครับผมอันนั้นก็ damage เป็นหลักล้านหลักแสนเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะถ้า mission ไหนที่ทำแบบว่า battle damage สองสามแสนอะไรเงี้ยก็เล่นในกิจกรรมนี้หวดแป๊บเดียวก็รู้เรื่องนะฮะนะครับง่ายๆทีนี้เนี่ยก็ จะเหลือ mission เดียวนะครับ mission สุดท้ายนะครับผมนะตอนแรกที่ผมบอกไว้วิดีโอคราวที่แล้วเนี่ยจะเหลืออยู่สอง mission คือ อ่า มี mission ที่ใช้ตัวละครเนี่ยชนะในโลกของภาค Zexal ใช่ไหมครับในโลกนี้นะแล้วก็มีคะแนนหลังจากจบด้วยไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน แต้มนะครับพอดีว่าก็ Shark เนี่ยตกไปหลายรอบมากจนคะแนนเยอะมันก็เลยขึ้นมาอัตโนมัตินะครับอันนี้ผมจะทำแค่อันอันอันเดียวนะครับผมเหลืออันเดียวนะก็คือชนะโคโตริเลเวลสี่สิบสองครั้งติดต่อกันนะครับ เอาละครับก็เดี๋ยวผมจะใช้ตัวละคร ตัวใครก็ได้นะครับโคโตริก็ได้หรือว่าเป็นเอ่อเทสุโออะไรก็ได้ได้หมดนะคือมันชนะแค่สองครั้งเองนะครับ แต่ว่าเราจะ เหลืออีกครั้งหนึ่งนะเมื่อกี้เนี่ยเออเมื่อกี้สังเกตดีๆนะครับผมจะชนะเขาไปแล้วครั้งหนึ่งนะรู้สึกน่าจะเป็น auto bot นั่นแหละ auto ไป auto ไปชนะไปแล้วก็เหลืออีกรอบหนึ่งนะครับ นะก็เดี๋ยวผมจะเก็บให้จบนะครับแล้วก็ จะมาพูดถึงกันในโลกของภาค Zexal ว่าโอเค mission สรุปภาพรวมเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ นะอ่ะเรียบร้อย อันนี้ผมก็ขอตบทีเดียวแล้วกันนะครับก็ แล้วก็เดี๋ยวจะอาจจะพูดถึงในเรื่องของเอ่อ deck deck เดี๋ยวพูดถึงเดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่าอันนั้นเดี๋ยวผมจะทำวิดีโอเป็นเฉพาะดีกว่า นะครับสำหรับอ่าเผื่อผมจะแนะนำสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ โอเคอันนี้มือก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่ มือใช้ได้ไม่น่าเกลียด อืมก็ก็ อืม อืม ในหัว ใช้อะไรก็ได้แล้ว โอเคสวย สวยที่สวยแบบนี้ อือหือ อันนี้ก็แบบง่ายๆนะครับ แบบไม่ได้ใช้ทรงนิซิอะไร มิชชั่นตีมันต้องๆเข้าไป นะครับ เรียบร้อย อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะสำหรับเอ่อ mission สุดท้ายนะครับผมเอาชนะโคโตริเลเวลสี่สิบสองครั้งติดต่อกันนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเรามาทบทวน mission อีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะอันแรกก็คือชนะ สี่สิบห้า ครั้งอันที่สองคือชนะยูมาแอสทอนเลเวลสี่สิบต่อเนื่องกันสองครั้งนะครับผมอันที่สามก็คือชนะเทสโอเลเวลสี่สิบต่อเนื่องสองครั้งนะครับอันที่สี่ก็คือชนะโคโตริเลเวลสี่สิบสองครั้งต่อเนื่องกันนะครับอันที่ห้าคือ ใช้ตัวละครนะครับผมเอาชนะในโลกของภาค Zexal นะครับผมนะแล้วก็มีคะแนนหลังจากจบ duel ไม่ต่ำกว่า เจ็ดพัน คะแนนนะครับ อันนี้ ต่อไปก็เป็นชนะ ยี่สิบ ครั้งโดยใช้ยูมะแอสตรอนแอสตรอนนะครับผมและต้องชนะแบบไม่ไม่เสีย damage นะครับผมโดน damage นะแล้วก็อันสุดท้ายคือทำการอัญเชิญมอน เอ็กซี สามครั้งโดยใช้ยูมะและแอสตรอนนะครับผมซึ่งบาง mission เราทำไปแล้วในวิดีโอคราวที่แล้วนะครับก็อันนี้ก็มาทวนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะขอจบ ใน mission ของโลกภาค Zexal กันนะครับ เอานะครับก็ เป็นอันจบนะฮะ mission สามสิบนะครับ นะอันนี้เราจบโลกของภาค Zexal กันแล้วนะฮะ ก็ แอสตรอนก็ ออกมาพูดนิดๆหน่อยๆ นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าอนาคตข้างหน้านี้เนี่ยจะ mission พวกนี้เนี่ยโลกอื่นๆเขาจะมี mission มาเพิ่มเติมเอาไว้หรือเปล่านะครับก็ต้องรอทางโคนามิเนี่ยเขา เอ่อออกมาอัปเดตแล้วกันนะครับอันนี้ก็ผมขอพูดแล้วกันว่าคือทุกโลกนะครับผมยกเว้นภาคเอ่อภาคแรกนะครับอ่าภาคแรกนะฮะ ทุกโลกเลยยกเว้นภาคแรกเนี่ยจะตันที่สามสิบหมดนะครับส่วนภาคแรก ดี เอ็ม เนี่ยจะตันที่หกสิบนะครับ นะสำหรับใครที่เอ่อยังไม่ทราบในของในส่วนใหม่ก็อันนี้ผมว่าอธิบายฟังนิดนึงนะครับในส่วนตรงนี้นะก็อันนี้ถือว่าเป็นอันจบแล้วนะครับผมนะในโลกของภาค Zexal นะครับก็คือจบกันไปหมดแล้วนะครับอันนี้คือไม่มี mission อะไรให้ทำแล้วค้างคาอะไรคือจบกันแล้วนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะ ตรงนี้เนี่ยมันก็พูดอะไรไม่เยอะนะเพราะว่ามันเคลียร์ไปแล้ว <laughs> นะครับก็โดยรวมนะภาค mission ของ Zexal ไม่ยากนะครับเป็น stage mission ที่ผมว่าเคลียร์ค่อนข้างที่จะ โอเคแหละเพียงแต่ว่าการที่จะเปิดหามอน Exceed เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าก็ต้องไปเปิดมาหน่อยนึงเอาไว้ใช้นะครับผมก็แบบไปเปิด structure หรือว่าหรือว่าเปิดหาในพวก main box mini box ที่มี Exceed อะไรพวกนี้มานั่งไป เอ่อลองลองไปใส่เติมเสริมดูนะครับนะแต่ว่าไม่มีก็ใช้ skill ไปก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะใช้เสียเวลานิดนึง นะครับก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมัน นะเอาแค่แบบผ่าน stage mission ก็ส่วนใหญ่มองว่ามันก็ไม่ยากเท่าไหร่ แล้วคือเนื่องจากว่าตัวละครของภาค Zexal เนี่ยค่อนข้างน้อยด้วยนะครับน้อยกว่าน้อยกว่าภาคอื่นนะ มันก็เลยรู้สึกว่า mission มันค่อนข้างที่จะง่ายในในระดับตรงนี้นะครับ นะอ่ะเดี๋ยวผมจะไป อขอเคลียร์ Autobot แป๊บหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะ พูดในเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในพวกเกี่ยวกับในโลก ของ Duel Links อีกทีหนึ่งนะครับ เออซึ่งหลังจากที่ผมบอกแล้วว่าเอ่อ mission ถ้าโลก Zexal เนี่ยจบแล้วเนี่ยจะทำอะไรต่ออันนี้เดี๋ยวผมวางแผนอยู่ว่าผมอาจจะ stream ไต่ rank นะครับ นะเดี๋ยวผมอาจจะ stream ไต่ rank แต่เดี๋ยวดูก่อนว่าวันที่ผม stream ไต่ rank เนี่ยจะเป็นสะดวกวันไหนบ้างอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าวิดีโอที่ผมลงช่วงที่ผ่านมานี้ผมลงไปสองวันก็คือวันอังคารกับวันเสาร์ นะครับแต่ทีนี้เนี่ยเอ่อเนื่องจากว่าไม่มี mission อะไรตรงนี้แล้วผมอาจจะทำคอนเทนต์อื่นอย่างพวกไต่ rank อะไรตรงนี้ไปนะครับ นะหรือว่าจัด deck อะไรเนี่ยเคลียร์ตรงนี้ออกมานะครับกิจกรรมก็แล้วแต่ความเหมาะสมแหละอันนี้ผมพูดไว้ก่อนนะ ผมก็บอกไว้ก่อนว่าอาจจะยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมดูคอนเทนต์หนึ่งแล้วก็ ในเรื่องของ กิจกรรมต่างๆที่ในกลุ่ม Discord ที่มีการจัดแข่งในตรงนี้เนี่ยก็คือถ้ามีผมนำหน้าที่ stream เนี่ยผมก็จะ stream ด้วย นะครับเป็นเอาไว้แบบว่าเป็นแบบเพื่อให้ผู้ชมแบบว่าเอ้ยลองดูว่าในเนี้ยเราก็มีการ จัดกิจกรรมการแข่งขันภายในกันนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แบบว่าเราทำแบบสบายๆไป นะครับมีแข่งภายในอะไรตรงนี้ไปนะครับซึ่ง Duel Links จริงๆเนี่ยมันมันมีแข่งนอกเหนือจากนี้ค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับผมอย่างเป็นพวกทัวร์ต่างประเทศต่างๆอะไรพวกนี้เขาก็มีจัดแข่งกันต่างหากนะครับนอกเหนือจากพวก เค ซี ครับอะไรพวกนี้อยู่แล้ว นะในส่วนของ แล้วเราก็อาจจะมีคอนเทนต์ที่ผมมองว่าผมอาจจะต้องไปแก้ไขในวิดีโอ Clear State Mission ที่ อ่าขาด หรือว่ามันมีปัญหาในเรื่องการอัดวิดีโอในตอนนั้นนะครับเดี๋ยวผมอาจจะแก้ไขเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะครับว่ามีแก้ไขว่ายังไงผมจะทำแก้ไขอะไรยังไง นะครับเดี๋ยวผมจะมาเอ่อทำแล้วก็อาจจะอัปโหลดเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะในภายหลังนะครับผมบอกไว้ก่อนตรงนี้นะ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ผมขอ auto ทำไมมันช้าจังวะลืมไปมัน อ่าอันนี้ผมรำคาญบอทเวลยี่สิบเจ็ดมากเลย เป็นบอทเวลยี่สิบเจ็ดที่ไม่ค่อยอยากจะสู้เลย จริงๆนะโอ้โหแล้วมัน auto แบบรำคาญวะ อะไรเนี่ย โอ้ยเซ็งโว้ย คือจริงๆมัน มันอัดได้นะแต่มันไม่ยอมอัด ก็ไม่เข้าใจบอทเหมือนกันนะบางทีอ่ะ เออหงุดหงิดนะ หงุดหงิดหงุดหงิด นะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นการส่งท้ายในโลกของภาค Zexal ที่น่าจะโอเคแล้วล่ะนะครับสำหรับหลายๆคน นะครับสำหรับบางคนที่เคลียร์เองไปถึงเรียบร้อยแล้วก็แสดงความยินดีด้วยนะครับอันนี้ก็คืออันนี้ผมทำเป็นแนวทางเอาไว้นะ สำหรับใครที่อยากจะไปเคลียร์โลกต่างๆอะไรตรงนี้ไปเอ้ยยังไงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ไปทำกันได้ นะครับผม ก็ไม่ไม่อันนี้ก็คือไม่ว่ากันอันนี้มันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคน นะครับอันนี้เราก็ทำแบบว่าตามความเข้าใจของแต่ละคนไว้ก่อน นะ ก็ยังมีหลายคนเนี่ยที่ผู้เล่นหลายคนที่ยังรู้สึกว่าทักษะในเรื่องของการใช้ภาษาอังกฤษค่อนข้างจะ อาจจะอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับในมุมมองตรงนี้นะผมก็เลยจำเป็นต้องทำตัวนี้ขึ้นมานะโอเคอะไรวะเนี้ย อือหือ เพนตายละ อืม อืม เดี๋ยวออกพอ อืมเรียบร้อย อันนี้ผมจะอัพเวลเอสนะครับเพราะว่าผมจะหา อาจจะปรับ deck ฮีโร่สักนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็น ยังไม่ยังไม่ full อ่ายังไม่แบบ full option นะครับยังขาดของอยู่หน่อย เมื่อ ก่อนหน้านี้ผมไปอัพเวลจูไดป่ะวะ น่าจะอัพเวลจูไดนี่แหละ เราไปหา อัพเวลหาของไปก่อน นะครับ จ้า อ่าจ้าจุกเลยกู จ้า อือหือ อือหือ ไอเวนตายละ เออพลาดอีกแล้ว แต่ผมว่าอัพเวลจุไดยังยังไม่สุดนะเพราะว่าเวลช่วง สี่สิบสองถึงสี่สิบห้านี่ลากเลือดอยู่ ซึ่งต้องใช้เวลาเดี๋ยวผมก็เลยไปอัพเวลเอส เพื่อหา เอ่อมาริเชียส เพิ่ม จะไปเสริมแต่ง ปรับฮีโร่สักนิดนึงนะฮะ อืม เพราะว่าผมจะอัพเอามาริเชียสใส่แล้วก็เอาว่าจะเอาลง rank ละเอาฮีโร่ลง rank แต่ว่าช่วงนี้อาจจะลำบากนิดนึง <laughs> เพราะว่าอ่าบูไอ เริ่มพังงาดกันนะครับผลจากการ Structure Deck แล้วก็มีการแจกอ่าบูไอ Alternative ด้วยทุกคนนะครับผมที่ใครล็อกอินครบรอบสี่ปีนะครับผมจะได้อ่าบูไอ Alternative มาด้วยนะครับผมซึ่งการเป็นค่อนข้างที่จะเก่งนะเก่ง ถือว่าเก่งมากๆด้วยนะครับตรงนี้นะฮะ ก็อ่า ก็โครงหลักๆฮีโร่ผมก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยว แต่คือไต่แรงตอนนี้ผมก็ยังไม่ค่อยจะไม่ค่อยจะนั่นเท่าไหร่อ่ะ คือมันยังขาดของพอสมคนยังขาดของพอสมควรแหละ นะครับก็ขาดของพอสมควรอยู่ นะอันนี้ก็แบบถูๆไถๆไปแต่ว่าผมจริงๆจำเป็นต้องอัพสองตัวทั้ง S แล้วก็จูได S เนี่ยผมจะอัพสองตัวเพื่อที่จะเอามาเลเซียเนี่ยครับเพราะว่าเอ่อมาเลเซียมันต่อต่อยอด combo กับฮีโร่ได้นะครับแล้วก็ จูไดยูเบลนะครับจูไดยูเบลเนี่ยผมต้องอัพถึงสี่สิบห้าอันเนี้ย ซึ่งในช่วง สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบห้า นี่มัน โอ้ อี เอ็กซ์ พี สี่หมื่นอะ ฟาร์มกันเยอะฟาร์มจนอ้วกอะก็กว่าจะได้มาผมก็เลยคิดว่าเออไปฟาร์มเอสเอา อ่ามาเลเซียอะไรพวกนี้ก่อนก็น่าจะเล่นได้นะครับอันนี้คือแผนประมาณนี้นะ ตรงนี้ส่วนตรงนี้มา แล้วก็เออเดี๋ยวนะ ยังคิดอยู่ว่าผมนะจะ เล่นในบูอายเนี่ยก็อยากจะเล่นนะแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูอีกทีนึงก่อนว่าแนวโน้มว่าเป็นยังไงเพราะว่ากล่อง Structure เอ็กซ์ บู ไอ เนี่ยออกมาสองกล่องละก็คือกล่องแรกเนี่ยจะเป็นกล่องเอ่อ ใบนี้นะกล่องนี้นะครับผมก็คือ White Dragon Legend ซึ่งจริงๆมันก็อาจจะ support ด้วยกันและกันก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะอันนี้ก็ ก็ประมาณนี้นะครับมันแต่ไอ้กล่องนี้เนี่ย มันจะมีข้อแตกต่างคือจะมี Cosmo Brain ช่วยสเปรย์มอนได้ง่ายขึ้นกับตัว Dragon Spirit ไว้สองใบนะครับส่วน ทางด้านของกล่องใหม่เนี่ยจะเสริม เข้ามาก็คือมันจะมีหลอดดักเอ่อ The King of D แล้วก็มีอ่า Blue Eye Twin Burst นะครับผมนะซึ่งค่อนข้างเก่งนะใบนี้เก่งมากเลย ก็เมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นใช้ skill ของไคบะอ่าภาค ดี เอส โอ ดี ที่เสก Blue Eye Twin Burst มาใน Extra Deck มานะครับ ตัวนี้มันจะฟิวชั่นแบบไม่ต้องใช้ฟิวชั่นด้วยก็ได้ นะครับถ้าอยู่ในสนามสองใบอ่าถ้ามี monster Blue Eye นะครับ อยู่ในสนามสองใบนะครับ ก็สามารถฟิวชั่นอ่าเป็น Twin Burst มาได้เลยแล้วก็มี Astro Eye Silver Dragon เป็นตัวอันนี้เป็นตัวสเปรย์นะครับเป็นตัว อ่าวอนสเปรย์ จากสุสานเรานะครับชุบมาได้เรื่อยๆทุก Standby Phase แล้วก็มีการ์ดที่ดีใบหนึ่งคือการ์ดเอ่อ Card of Consonance นั่นคือการ์ดจั่วนั่นแหละครับผมโดยทิ้ง tuner เอ่อมังกรเลเวลหนึ่ง อ๋อเขาทิ้งการ์ดไอ้มังกร tuner ที่มีพลังโจมตีต่ำกว่าพันหนึ่งนะครับผมนะไม่ไม่ได้บอกเลเวลคือมันต่ำพลังโจมตีต่ำกว่าพันหนึ่ง แล้วก็ได้โจทย์สองใบ นะครับ เราต้องรอดูอนาคตนะครับแต่ส่วนตัวผมยังไม่ได้เปิดนะเพราะว่าผมรอดูก่อนว่าแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่ามันต้องหาของเสริมอยู่อะในพวก main box นะครับก็ต้องดูอะฮะเดี๋ยวผมไม่ได้รีบอะไรขนาดนั้นแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาทำอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันในเรื่องของการเปิด deck นะครับว่าเปิด deck ยังไงในช่วงเริ่มต้น อีกทีหนึ่งแล้วก็การเปิดเพชรในช่วงหาของสามัญเนี่ยควรหาช่วงไหนนะครับเดี๋ยววิดีโอเนี้ยเดี๋ยววิดีโออันนั้นนะผมจะทำรายละเอียดแล้วก็อธิบายอีกทีหนึ่ง นะครับก็ในส่วนของวิดีโอ Clear State Mission ของภาค Zexal ก็จบเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับผมนะก็สำหรับวิดีโอนี้เนี่ยก็ขอ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามผมมานะครับผมก็ตอนนี้ผู้ติดตามผมก็ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่แต่ก็ค่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีคอมเมนต์บางท่านที่แบบอยากจะให้ปรับปรุงตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะดูให้นะวิดีโอเนี่ยผมจะปรับปรุงให้ใหม่นะครับก็ผมพอเริ่มมองทางแล้วว่าเออผมควรจะปรับตรงไหนนะครับเดี๋ยวผมจะอาจจะมาแก้ไขใหม่ในพวก stage mission เก่าๆอะไรพวกนี้นะเดี๋ยวผมจะอาจอาจจะอัปเดตใหม่อีกทีหนึ่ง นะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมนะใน วิดีโอ ต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นอะไรเดี๋ยวก็ผมจะทำอัพอะไรอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับผมสวัสดีนะครับ